สวัสดีครับคุณผู้ชมไม่บอกก็รู้ใช่ไหมครับว่าผมยืนอยู่ที่ไหนที่นี่ก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีครับหรือเรียกสั้นๆว่ายาโมนั่นเองครับสิ่งแรกที่มาโคราชแห่งนี้ที่ควรจะทำนั่นก็คือการขอพรจากย่าโมครับงั้นผมขออนุญาตไปขอพรก่อนเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราขอพรไหว้ย่าโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้และเป็นศิลปะพื้นบ้านของโคราชนั่นก็คือเพลงโคราชครับ
บทเพลงโคราชคือบทเพลงที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ครับใครที่ได้ฟังก็เหมือนได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมประเพณีอย่างล้นใจเลยครับ
มาเมืองโคราชมีเพลงโคราชเป็นประวัติของเมืองนี่ช่วยกันรักษาประเพณีอย่าเหอะนักของเมืองนอกนักของเมืองนอกคงไม่ออกไปเมืองไหนแขกชวายังมาอาศัย เมือง
ส่วนใครที่อยากเป็นเขยเมืองโคราชก็ต้องแนะนำให้ไปลอดประตูชุมพลครับด้านหลังย่าโมนั่นเอง
เนยตลาดเมืองมีผาหมากอำเภอปักมีผาไหมทางไหมน้อยและไหมใหญ่ดูงามเหมาะกว่าผาแมว
ส่วนสิ่งสุดท้ายที่ไม่น่าพลาดเมื่อมาเที่ยวเมืองโคราชนั่นก็คือการไปทานของปิ้งย่างอ
มาเที่ยวโคราชกันเมื่อไรอย่าลืมมาไหว้
ร่อยๆที่ร้านชื่อดังของคนโคราช
ย่าโมแล้ววีระสตรีที่ดีเลิศไม่เกินย่าโมม
ร้านนี้ก็คือ ร้านเขียวเสวยนั่นเองครับ
และตอนนี้ก็มาถึงเมนูเด็ดของทางร้านเขียวเสวยแล้วครับนั่นก็คือหมูกระทะครับนี่หมูกระทะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำจิ้มครับแล้วก็วิธีการหมักเนื้อกับหมักหมูครับเราจะมาชิมกันนะครับว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือของเมืองโคราชหรือเปล่านะก่อนอื่นเราก็เอามันออกมาครับ ทั้งน้ำจิ้มแล้วก็เนื้อหมักหมูหมักนี่ กลมกล่อมอะไรสุดยอดจริงครับ วันนี้เราขอปิดท้ายด้วยของดีเมืองโคราชอย่างหมูกระทะครับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดนะครับ